มอบหมายภารกิจให้คุณดวงเกียรติช่วยเปิดวอลลุ่มให้หน่อย เพราะว่าผมติดตามข่าวทีวีมันก็ดีทางสื่อหนังสือพิมพ์ก็ดี กระทรวงสาธารณสุขให้ความสนใจกับ การแพร่ระบาดของไข้เลือดออกค่อนข้างมาก
ก็สถานการณ์ของจังหวัดภูเก็ตนะคะ ตอนนี้พื้นที่ระบาดเนี่ยก็จะเป็นฝั่งของอำเภอถลางนะคะ ก็มาเป็นของตำบลเทพกษัตรี แล้วก็ศรีสุนทร
โดยเฉพาะไข้เลือดออกเนี่ย มันติดผ่านคนด้วยหมายถึงคนเป็นพาหะคนเป็นโรคเนี่ยนะคนภูเก็ตเราก็อยู่อำเภอไหนก็เหมือนกับอยู่ที่เดียวกันหมดบางคนบ้านอยู่ถลางมาทำงานในเมือง คนก็จะพาเชื้อมาด้วยนะกับรถมาติดเชื้อตอนเช้าตอนสายมาเรียนโรงเรียนที่โรงเรียนถ้ามียุงลายพร้อมอยู่แล้วก็ติดกัดคนคนนั้นเด็กที่มีเชื้อจากถลางก็แพร่ได้อีกแน่นอนเพราะฉะนั้นนะทางที่ดีเราต้องรีบดำเนินการนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยจะรอให้โรคระบาดไม่ได้ก็ให้ดูการระบาดของยุง นะต้องจัดการไม่ต้องดูว่ารอให้โรคระบาดนะถ้ายุงระบาดแล้วจัดการยุงก่อนเลยนะยุงลายนะ
คุณผดุงเกียรติสาธารณสุขลองดู นะครับลองไปออกแผนตามที่พวกเราได้พูดคุยกัน นะครับแล้วก็ออก activity เลยทันทีเลยผมเองตัวผมเองผมก็พร้อมให้เวลา กับทีมตรงนี้ตลอดเวลาเลยไม่ต้องกังวลว่าผมอยู่ตรงไหนขอให้รีบแจ้งแล้วกันเพราะว่า ได้กันไว้เบื้องต้นก่อน เราพร้อมเรื่องคนเรื่องเงิน เราพร้อมเรื่อง วิทยาการโรงพยาบาลก็พร้อมมากนะครับคุณหมอกฤษเองนี่ลงมาเล่นเรื่องนี้โดยเฉพาะหนึ่งท่านนำทีมเลยอย่างนี้โอ้สบายเลย นี่เป็นต้นนะครับในแง่การปฏิบัติผมไม่ได้หนักใจเลย นะครับ โอเคนะครับขอบคุณครับ ที่ผมมาสนใจอีกตัวก็คือในเขตเทศบาลนครภูเก็ต พอจะ เสริมให้ผมได้ไหมครับว่าเป็นยังไงบ้างเพราะว่ากลายเป็นว่าตัวเลขที่คุณศรีแพร อธิบายผมฟังเนี่ยตลาดใหญ่ตลาดเหนืออยู่เขตเทศบาล กลับมีการแพร่ระบาดเนี่ยนะครับมีมาตรการยังไงบ้างคุมกันยังไง และหรือเราจะร่วมกันทำงานอย่างไร
ค่ะสำหรับในส่วนของเทศบาลนะคะเราก็ มีการ รับแจ้งเคสเหมือนกับที่อนามัยอื่นๆนะคะ แล้วก็มีการควบคุมโรคนะคะ ภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ ทั้งการลงสอบสวนโรคนะคะกำจัดลูกน้ำนะคะ ทั้งในบ้านผู้ป่วยรอบบ้านผู้ป่วย100 เมตรนะคะ ส่วนเรื่องของส่วนอื่นๆนะคะ ในการป้องกันนะคะ เราจะมีการจัดประชุมอสมไปแล้วนะคะ ให้ดูแลบ้านในความรับผิดชอบของตนเองนะคะ นอกนั้นก็ยังมีในส่วนของโรงเรียนในสังกัดเทศบาลนะคะ เราให้นักเรียนกลับไปสำรวจบ้านตนเอง1หลัง บ้านข้างเคียง2หลัง เพื่อไม่ให้มีลูกน้ำยุงลายนะคะ
ในที่สุดเนี่ยถ้าเราทำอย่างนี้เป็นมรรคเป็นผลทุ่มเทกันจริงๆเสียสละจริงเนี่ย ถ้าตรงนี้ทำสำเร็จเนี่ยภาพมันก็จะออกพอออกเนี่ย โอเคเลยเมืองอย่างเราเนี่ย control ได้อยู่แล้วหรือขอความร่วมมือได้อยู่แล้วนะครับผมฝากพวกเราเพราะฉะนั้นไปดูเท่านี้พวกเราไปคิดต่อนะฮะก็ขอบคุณทุกฝ่ายแล้วก็ ขอบคุณในสิ่งที่พวกเราทำขอบคุณแทนประชาชนขอบคุณแทนเด็กนักเรียนพ่อแม่ด้วย นะครับแล้วก็รีบรายงานทั้งหมดคุณผดุงเกียรติรีบรวบรวมรายงานทั้งหมดกับสิ่งที่เราทำไปให้จังหวัดทราบ นะครับส่วนจังหวัดจะรายงานต่อถึงกระทรวงไงก็ว่าไปก็ขอบคุณทุกฝ่ายเอากลับกันได้ละเหนื่อยกันทั้งวันละสวัสดีครับ ขอให้ประสานไปทางรพ.สต.ในพื้นที่นะครับ รณรงค์ประชาสัมพันธ์ ร่วมมือกับอสม.ร่วมมือกับพี่น้องประชาชน นะครับ ช่วยกันรณรงค์เคาะประตูบ้านกันนะครับ
นะครับยุงตัวเล็กๆนะครับ แต่ทำให้คนเสียชีวิตได้ นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับ ที่ได้ให้ความร่วมไม้ร่วมมือ
และตอนนี้นะครับเราก็ได้เริ่มปฏิบัติงานเริ่มกิจกรรมของเราในการรณรงค์นะครับต่อต้านไข้เลือดออกกิจกรรมในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาแบ่งกลุ่มแล้วก็ชี้แจงว่าเราแบ่งกันยังไงแล้วก็จะทำกันยังไงนะครับเรียนเชิญทุกคนครับและเรียนเชิญเจ้าหน้าที่นะครับให้ความสะดวกในการดำเนินการด้วยครับถือว่าเราได้เริ่มนับหนึ่งแล้วนะครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งเพื่อเป็นสัญญาว่าเราได้เริ่มแล้วครับขอขอบคุณมากครับ
เราก็จะจัดชุดปฏิบัติการเป็น4ชุดนะฮะตาม ลักษณะ ของบ้านที่เป็น4แถวนี้นะครับ ก็ขอให้ลงไปเข้าแถวข้างล่าง เพื่อจะเดินไปรับวัสดุอุปกรณ์นะครับในการกำจัดลูกน้ำยุงลายเชิญครับ
นอกจากเตรียมความพร้อมแล้วก็ลงมือทำทันทีนะครับ ควรจะต้องลงไปให้อสมลงไปดำเนินการ สำรวจและทำลายแหล่งเพาะยุงอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอนะครับ ก่อนการระบาดนะครับ
เทเลย ถ้าเป็นอย่างเงี้ยเทได้เลย
บอกคนข้างบ้านด้วยว่า
เออดี
ข้างบ้านเรานี่จะให้กางมาทุกบ้านนะ
อ่าใช่
ผมต้องไปบอกคนในชุมชนด้วยให้ทำไม่ใช่ทำแต่บ้านผมมาเดี๋ยวคนในชุมชน
อ่าเนี่ยบอกเพื่อนบ้านนะใช่ใช่ดีแล้วลุงเล็ก
ครับ
มีไหม โอ้เต็มเลย
สิ่งที่สำคัญเลยโดยเฉพาะในเรื่องของไข้เลือดออกนี่ก็คือการนอกจากการเตรียมความพร้อมเรื่องวัสดุอุปกรณ์แล้วก็คือการ ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงนะครับ ซึ่งเป็นการวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าถ้าหากว่าเราทำตรงนี้ได้ดีตั้งแต่ต้นเนี่ยเราจะลดการแพร่ระบาดได้เยอะทีเดียวนะครับ
ไปบอกชาวบ้านด้วยนะครับว่าให้ช่วยความกะโหลกกะลาหมดเพราะลูกน้ำตอนนี้มันจะอันตรายมากผมก็ไปบอกให้ลูกให้หลานเขา กางมุงและก็ภาชนะข้างๆบ้านนะ เก็บหมดเรียบร้อยเลยนะผมภาชนะที่ว่ามันขึงน้ำอยู่
ก็ขอให้ทางท้องที่นะครับท่านนายกทั้งสองท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ช่วยนะฮะกำหนด จุดที่เราควรจะไปดู
ในสัปดาห์นี้นะคะให้ทุกพื้นที่ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ กำจัดลูกน้ำและทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลายอย่างเข้มข้นนะคะเน้นที่บ้านนะคะโรงเรียนวัดที่ทำงานในพื้นที่นะคะแล้วก็สถานที่สาธารณะนะคะ
ใส่ที่ในอัตราส่วนปกติไม่เกินมากเกินไปทำได้
ต้องระวัง
ต้องช่วยกันระวังดูแลรอบบ้านให้ดี
ความกะโหลก
ความกะโหลกกะลาอย่าให้มีน้ำขังแล้วก็ถ้า นั่นก็โอ่งไหนไม่มีปลาก็เอาทรายมาใส่ไว้ ไม่ให้ยุงมันมาไข่
เน้นเรื่องของการประชาสัมพันธ์ในทุกรูปแบบนะคะ ทั้งรายกลุ่มนะคะ รายบุคคลนะคะ เพื่อสร้างความเข้าใจและให้ชาวบ้านทุกหลังคาเรือนร่วมกันกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะ
ระวังมีลูกมีหลานเล็กๆอ่ะ
จ้ะ
ให้ระวัง
ให้นอนกลางมุ้งให้ดูแลให้ด
เป็น แล้วมันถึงีตายเดี๋ยวเสียใจ เอาคืนไม่ได้